สวัสดีค่ะ Morning ยามเช้านะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกม FC Mobile เกมฟุตบอลระดับโลกนะคะ ทักทายแฟนบอลทุกๆคนเลย ก็ในวันนี้นะคะ เกลก็มีภารกิจก็คือ เกลอยากเติมแพ็คต้อนรับนะคะ 103ถึง109 นะคะ เพราะว่าแพ็คต้อนรับเกลยังไม่ได้เติมเลยนะคะ เกลเติมอีก ID หนึ่ง เป็นสีส้มกับสีเขียวไปแล้วนะคะ นักเตะ UEL กับนักเตะ UECL ไปแล้วนะคะ เหลือแพ็คต้อนรับนะคะ ซึ่งเกลยังไม่ได้เติมนะคะ เกลก็อยากจะลุ้นเติมเข้าไปนะคะ จะได้เกลือๆหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> 103ถึง109 นะคะ ก็ถ้าเติม ID นี้เกลก็จะได้ตรงนี้นะคะ โบนัสตรงนี้นะคะ แต่ว่าโบนัสตรงนี้เกลเอาไปใส่ไม่ได้นะ เกลอาจจะเอาไปแลกต่อนะคะ ก็คือเติมอีกเครื่องหนึ่ง มา เดี๋ยวเกลเติมเข้าไปเลยละกันเนาะ 35 บาทนะคะ อ้าว เกลกำลังเติมเข้าไปนะคะ การซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าวว้าวว้าว จะได้แต้ม FC 50 แต้มนะคะ ก็ขอให้สนุกกับการซื้อสินค้าที่ซื้อนะคะ ร้านค้าบอกน่ารักปุกปิกนะคะ ตกลงนะคะ อ้าว ทีนี้เรามาลุ้นแพ็กการ์ด แพ็กต้อนรับกันเลย กดเลย กดได้เลยนะคะ เย่ ได้แต้ม FC 50 แต้มนะคะ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวแพ็คที่ 2 เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ เอาสูตร 7 แสงนะคะ เพราะว่า 5 แสงใช้บ่อยมาก เมื่อกี้ 1 แสงไปยัง อันนี้ 1 แสงแล้วกัน เริ่ม 1 แสง 2 แสงนะคะ 3 แสง 4 แสงนะคะ 5 แสง 6 แสง เดี๋ยวเตรียมกดนะคะ อาจจะ 8 แสงหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกเกียวไม่ได้ดู <laughs> กดเลย ได้อะไร ได้อะไรลุ้นนะคะ ได้อะไร C B แต่เกลส่วนมากก็สตาร์ท 103 นะคะ ได้ 104 นะคะ พี่ซิงโก้นะคะ CB แต่เกลก็คงจะ เมื่อกี้เขาบอกแพ็คต้อนรับฟรี อ๋อ ไม่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเกลมาดูซิว่า CB พี่ซิงโก้นะคะ อันนี้ 106 นะคะ ก็คนเดิม คนดีคนเดิม 106 CB 104 เอ๊ะ CB 104 กับ 106 ถ้าเอาพี่ซิงโก้ 104 105 106 107 108 คนเก่าคนใหม่หรือเปล่า คนเก่าคนใหม่ดี เดี๋ยวให้ FC เลือกแล้วกัน อ่ะ แต่เกลคิดว่า อันนี้รับก่อนนะคะ รับโบนัสครั้งแรกก่อนนะคะ CM เดี๋ยวเกลรับก่อนนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ คือเกลไม่มีตำแหน่งอยู่แล้วนะคะ CM นะคะ เกลไม่ใช้นะคะ แต่พี่ซิงโก้เกลจะเปลี่ยนดีไหมทุกคน 104 ตรงนี้เปลี่ยนดีไหม หรือไม่เปลี่ยนดี เพราะว่ายังต่ำอยู่ เดี๋ยวให้ FC บอกดีกว่า เนาะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเกลแลกเปลี่ยนไปเลยละกันนะคะ เพราะว่าเกลไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะคะ เกลแลกไปเลยนะคะ เกลไม่ได้ใช้นะคะ เกลไม่มีตำแหน่งอยู่แล้วนะคะ FC บอกว่าให้เปลี่ยนแผนนะคะ คือเกลมาถึงจุดนี้แล้วเกลไม่เปลี่ยนแล้วนะทุกคน <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนนะคะ หรือว่าจะแลกไปเลย เพราะว่า เอาเก็บไว้ก่อนเนาะ เผื่อ FC บอกให้ใช้คนใหม่ เนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ แล้วเดี๋ยวพาเกลมาทำกิจกรรมนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ FC ดูนะคะ เหลือกล่องเยอะแยะเลยที่ยังไม่ได้เปิดนะคะ เดี๋ยวมาทำกิจกรรมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปรับของเยอะแยะเลย ที่ยังไม่ได้เปิดนะคะ ดีตรงที่ว่าได้โบนัสครั้งแรกเนี่ยแหละ แต่เกลไม่ได้ใช้งานเลยสักเครื่องเดียวนะคะ เติมเพื่อสนับสนุนเกมนะคะ ก็จะได้มีเกมดีๆต่อไปเนาะ อ้าว เดี๋ยวมาทำกิจกรรมตรงนี้ให้ครบ แล้วก็จะไปลุ้นบิงโก้ บิงโก้ บิงโก้กันนะคะ จะได้ไปลุ้นบิงโก้กันนะคะ เรียบร้อยนะคะ อ๋อ แต่ว่าถ้าแลกก็แลกเป็นชิ้นส่วนได้ใช่ไหม เพราะมันเป็นนักเตะ TOTS นะ เกียวเกือบเลยนะ เกียวจะไปแลก 03 นะคะ แต่จริงๆแลกเป็นชิ้นส่วนได้ ลืม เข้าเรียบร้อยนะคะ พี่กินโนล่า เย่ เข้าแล้วนะคะ อ้าว ล้ำหน้าเฉย แต่ไงชนะอยู่แล้วนะคะ อ้าว หมดเวลา เวลาหมด หมดเวลา เวลาหมดนะคะ เย่ ชนะเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ แล้วก็ค่อยมารับของนะคะ บิงโก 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 เรียบร้อยนะคะ ยัง2เท่าอยู่เลย เกียวต้องหาอีกลูกหนึ่งนะคะ อ้าว อี เข้าแล้วนะคะ โอ้ย นึกว่าจะไม่เข้านะคะ กลัวแพ้นะทุกคน ยากอยู่เด้ เรียบร้อย เข้าไปอีก อ้าว เข้าอีกลูกหนึ่งนะคะ เป็น 5-2 แล้ว ชนะอยู่แล้ว ยิง เอา อ้าว เข้าแล้วนะคะ 6-2 แล้วนะคะ อ้าว เรียบร้อยนะคะ 6-2 สำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็รับโทเค็น 100 แล้วก็ทีนี้ก็มาบิงโก บิงโก บิงโกกันนะคะ ดูสิได้อะไร ดูสิจะได้ของบ้างหรือเปล่า รัวๆ รัวๆ ยังเลย กล่องของขวัญไม่เปิดเลยทุกคน ป๊าด ไม่เปิดเลยกล่องของขวัญเกลนะคะ โอ้ ไม่มีเลย ไม่ได้เลยกล่องของขวัญ อ้าว ตั้งเยอะ ไม่บิงเลย ตายตาย เย่ ได้ชิ้นส่วน 15 นะคะ ว้าว ได้ละ 1 กล่องนะคะ เปิดต่อ เปิดต่อนะคะ เผื่อจะได้อีก เผื่อจะได้อะไรอีกนะคะ อ้าว กล่องที่ 2 นะคะ 10 ล้านเหรียญนะคะ ไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ จะได้กล่องที่ 3 บ้างไหม อ้าว ไม่ได้นะคะ ยังไม่เด้งนะคะ เย่ กล่องที่ 3 ได้อะไร ว้าว ได้แพ็ค นับ 1 ถึง 3 แล้วกัน 1 2 3 กดเลย ได้อะไรนะ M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  102 นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแลกชิ้นส่วนได้เนาะ ไม่ซีเรียสมาบิงโกนะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ กล่องเด้งอีกแล้ว ได้แต้มถ่ายทอดการฝึก 800 นะคะ เยอะเลย ได้ของเพียบเลยนะคะ ดูซิกล่องจะเปิดอีกไหม ลุ้นนะคะ อ้าว กล่องเด้งนะคะ ได้ชิ้นส่วนอีก 15 ว้าวว้าวว้าว เลิศมาก ทีนี้เหลือกล่อง ทีนี้เหลือบิงโกสุดท้ายนะคะ อ้าว ยังไม่เด้งนะคะ ยังไม่เด้ง ตอนนี้ก็บิงโกได้ 5 แล้ว 5 กล่องแล้ว เหลืออีก 4 กล่องนะคะ เหลืออีก 4 กล่องถึงจะเปิดหมดนะคะ ก็สู้กันต่อไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บุยบุย ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเกียวให้ดูสุดท้ายก่อนได้ 510 แล้วนะ เกียวได้ 510 แต้มแล้วนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บุยบุย